วันนี้นะคะ มีปาร์ตี้อีกแล้วค่ะ คือว่าก็ปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ก็คือมีการ request เมนูที่เราเคยทำกันในอดีต แล้วก็แบบยังจำได้อยู่ว่าอันนี้น่าจะอร่อย มียำไข่ดาวยำมาม่าใช่ไหมก็แถมยำผักกูดให้เพราะว่าเมื่อวานไปตลาดแล้วเจอผักกูด แล้วป๊าเลยเฮ้ยเอาผักกูดมายำด้วยนะคะ เราเคยทำคลิปไปแล้วเนาะใช่แต่ว่าเมนูใหม่ที่วันนี้จะถ่ายให้ดูก็คือ
เพสโต้ซอส
ผัด
ทะเล
ทะเลผัด pesto sauce แล้วคงหลายคนจะถามว่า pesto sauce คืออะไร
อ๋อเดี๋ยวก่อน
มันก็คือฮะ
อย่าเรียกว่า pesto sauce เลยเพราะว่าถ้าเกิด pesto sauce เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเป็นอิตาลีใช่ไหมอันนี้มันจะไม่ใช่ซอสแบบนั้น
เราจะไม่ทำเป็นแบบสไตล์อิตาลีนะ
มันเป็น pesto sauce แบบไทยอันนี้ต้องเล่าก่อนว่าเราจะไปกินร้านชื่ออะไรคุณแม่จำได้ไหม
ชื่อร้านอะไรอ่ะที่อยู่หัวหินอ่ะ
แล้วป๊าก็แกะสูตรทำเอง
เดี๋ยวร้านที่หัวหินที่มันอยู่ริมทะเลอ่ะ
ชื่อร้านอะไรนะ อร่อยอร่อยอะไรนะ
ลืมชื่อไปแล้วอ่ะจำไม่ได้แล้วค่ะแล้วร้านนั้นน่ะเขาจะมีกระทะร้อนแล้วเป็นแบบพวกหอย อะไรต่อมีอะไรทะเลต่างๆผัดกับซอสเพสโต้คือ basil อ่ะโหระพา
เพสโต้ก็คือโหระพา
ซอสโหระพา basil
ลืมบอกไป เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดู
นี่นะคะอ้าวเดี๋ยวป้าก็ยกมาแม่ก็เดินไปอันนี้ก็จะเป็นโหระพา ก็คือว่าเราจะเอาโหระพาไปปั่น ถ้าเป็นแบบสไตล์อิตาเลียนก็จะใส่แบบพวกน้ำมัน olive oil เยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะเป็นใส่เม็ดมะม่วง ใส่พวกเครื่องเทศที่เป็นอิตาเลียนอะไรแต่อันนี้จะไม่ใช่อันนี้จะเป็นแบบว่าแบบไทยใส่พริกไทยอ่อนใส่กระเทียม
เรางั้นเราเรียก ใส่หอมใส่กระเทียมสไตล์ไทยงั้นเราเปลี่ยนเป็นทะเลผัดซอสโหระพาละกัน
เรียกว่าซอสโหระพาแล้วกัน
ซึ่งวันก่อนนั้นป๊ามีการซ้อมทำแล้วให้แม่กิน อร่อยมาก คือแบบอุ้ยอร่อยมากอร่อยมากก็เลยแบบวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะทำโชว์เพื่อนซะหน่อยใช่ไหม อุ้ยน่ากินน่ะตัวเล็กหน่อยเนาะอย่างเงี้ยจะดี
อ๋อ มันกรอบดีเราว่า
โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูไส้กรอกนะคะ ไส้กรอก
มีครีม
ช่วยหลบหน่อยนะคะช่วยหลบหน่อยค่ะ อันนี้คือไส้กรอกรวมเดี๋ยวเราจะอบช่วยเอาเข้าหน่อยร้อนนะระวัง หมายถึงว่าอันเนี้ยไม่ร้อนแต่ว่าเตาร้อน วางไปจ้าโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วอย่าลึกมากเดี๋ยวเอาออกยากอ่ะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวอบแล้วมันก็จะยืด
เมนูที่เคยทำแล้วนะ
กุ้งทอดเต้าหู้ทอดราดซอสเปรี้ยวหวานอุ้ยน่ากิน
กุ้งขอครึ่งหนึ่งไปผัด basil นะ
อ๋อไปผัดกับซอสกะเพรา
แล้วก็ อืม
อ๋อน่ากินมากเลยอ่ะพี่อู๋เธอจะได้กินไหมเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนมันกินกันหมดแน่เลย
ไม่เป็นไร เชิญเลย
แล้วน้องพิมพ์อ่ะน้องพิมพ์เขาไม่กินนะเราถามแล้ว เขาบอกว่าเขาไม่ชอบอันนี้เขาเคยกินเหรอ
อ่ะไปเสิร์ฟเลยค่ะ
อ่ะเปิดประตูให้หน่อยค่ะ
แบ่งให้เขาดิแบ่งให้เขา
แบ่งให้เขาแบ่งให้เขา เดี๋ยวนะคะใช้เท้า
รีบกินนะเพราะว่าน้ำมันเยอะมากวันนี้เดี๋ยวมันนิ่ม
อ่ะรีบกินรีบกินรีบกิน
รีบกินรีบกิน
โอ๊ยหนักหนักหนักช่วย
เอาตาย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 
มือหักเลย คือพี่อู๋บอกว่าต้องรีบกินไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแฉะ เป็นยังไงคะช่วยอ๋อนี่ยังไม่กินอ่ะคนนี้แล้วกัน
อร่อยกรอบ
อร่อยไหม
อร่อยมาก กรอบอร่อย
กรอบอร่อย
น้ำจิ้มซอสมันอร่อย
น้ำจิ้มรสเลิศ
อ่ะคนนี้ไม่กินกุ้งนี่
เต้าหู้ก็อร่อย
อ๋อกินแต่เต้าหู้ไปก่อนนะคะโอเค กุ้งนี้กรอบทั้งตัวไหมอ่ะช่วยบอกด้วยคราวที่แล้วอ่ะทำกุ้งใหญ่แล้วมันแบบมันกินเปลือกมันแข็งไงอันนี้กุ้งเล็ก
นี่เราสามารถพูดทั้งดีและร้ายได้หมดเลย
ได้
จริงเหรอ
ตอนนี้คือพี่อู๋ทำเองใช่ไม่อร่อยก็ด่าได้เลย
อร่อย อร่อยอร่อย
อร่อยป่ะ
อร่อย
ไม่กล้าบอกใช่ไหม คือว่าเมื่อกี้อบเสร็จแล้วลืมถ่ายนะคะว่านี่มันมีชีสยืดคือหมดไปแล้วครึ่งถาด
เร็วมาก
<laughs> เร็วมากนะคะก็คือว่าอบเสร็จแล้วลืมก็กินเป็นอร่อยไหมคะสัมภาษณ์
อร่อยมาก
อร่อยมากครับอร่อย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 จริง
อร่อยจริงๆทำหน้าจริงใจด้วยพี่
ยืนยัน
จริงใจจริงใจ
อู๋ถาม นี่พี่อู๋สั่งให้มาถามสัมภาษณ์ทีละคน
เริ่มกลัว ว่ามันอิ่มมันมีอีกหลายจาน
ไม่เคยโกหกไม่เคยโกหกไม่เคยโกหกใคร
แล้วแบบต้อง ไม่ให้โกหกใคร
ต้องกินพยายามเก็บท้อง
อันนี้ก็จะมีไส้กรอกหลายอย่างนะคะแล้วก็อบชีสด้วย
อันนี้เป็นทำไอ้นี่แล้วเพสโต้ซอสโหระพาเนี่ย
เอามาใส่เครื่องปั่นใช่ป่ะ
เครื่องปั่นนี่ซื้อมาใหม่เลยนะ
ใช่วันนั้นเรา test แล้วใช้กันได้ดี
ปั่นโหระพาก่อนแล้วกัน
ปั่นโหระพา
ไม่เคยใช้นะ
ปิด เฮ้ย ปิดอย่างเงี้ยเหรอ ใช่เหรอ ป้าทำผัดกับทางเสร็จแล้วเอาปักลงไปเอาใบเธอยังไม่ได้ใส่ใบมีดเลยค่ะพี่อู๋
ใส่แล้ว
อ๋อใส่เข้าไปข้างล่างแล้ว
แล้วยังไงต่อคะ
ปักให้เข้าร่องอ่ะเข้ายัง ต้องให้เข้าร่อง โอ้นี่ที่ปิดใบมีดอ่ะแล้วก็กด
อืม
โอ้โหมันแน่นมากอ่ะเธอใส่แน่นมากเลยค่ะ มันแน่นไป
ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
มันหมุนมันแน่นไปนี่ไงข้างล่างมันเริ่มสับแล้วแต่ว่าเหมือนมันแน่นมากเลยอ่ะ
ต้องทำไงคะ
มันมีมีดเล็กมีดใหญ่นะป๊าใส่อันไหนไปมีดเล็กเหรอ
ไม่รู้เลยอ่ะ
หืมป๊าใส่มีดแล้วเหรอไหนดูดิ
ใส่แล้ว
เดี๋ยว ลื้อดูก่อน <laughs> มองไม่เห็น ไหนอ่ะ อ๋อ
ระวังบาดระวังบาด
มีใส่แล้ว
อันนี้เขาบอกก่อนคิดเองหมดเลยนะ
olive oil พอมันฝืดเราใส่ olive oil
ใส่ไปเลย
<laughs> กับเฮ้ยอะไรอ่ะ
ซอสเห็ดหอม
เพสโต้ซอสใส่ซอสเห็ดหอมตาเด็กสมบูรณ์ด้วยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊ว
สีขาวใส่ดีไหม
ใส่ดีไหมมีการคิดด้วยอ่ะ
ใส่ฝาเขียวแล้วกัน
ใส่ซอสฝาเขียวละกัน โอ้โหนี่คือคิดเองสดๆร้อนๆตรงนี้เลยนะคะ
ความหวานใส่นี่ไป
อ๋อจะเอาไปปั่นด้วยเหรอมันคือน้ำตาลปี๊บ แล้วมันจะปั่นเหรอป๊า
ไม่รู้
โอ้โหดูป๊ามั่วซั่วสุดฤทธิ์อ่ะ ทีก็เปิดฝามาเขี่ยเขี่ยใช่ไหม แล้วมันก็ได้อยู่นะละเอียดยัง ไม่ค่อยตำเอาดีกว่าใช่ไหม
ก็พอได้นะเติมน้ำหน่อยก็ได้เติมน้ำ
ไม่ แต่เราว่าป๊าใส่ใบมีดเล็ก ใบมีดใหญ่ก็มีแต่ป๊าดันใส่อันเล็กไปมันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ควรจะใส่นี่อะไรอ่ะ
เติมน้ำไปหน่อยนะ พริกไทย
ใช่พริกไทยเหรอเนี้ย
ใช่
อ๋อ
ใส่มั่วมากเลยเดี๋ยวก่อนนะเอานี่ก็ได้
อะไรอ่ะ
ผงกระเทียมอ่ะ
ป๊า มันจะอร่อยไหมเนี่ยดูดิใส่มั่วไปหมดเลย ผงกระเทียม
ใส่หมดเลยกัน
<laughs> อะไรของเธอเนี่ย ได้ไหม
จริงๆก็ไม่ต้องละเอียดมากนะ
หยาบๆแบบนี้พอเหรอ
อืม
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ารสชาติโอเคแล้วอ่ะ
อืม เดี๋ยว
ใช้ความรู้สึกเหรอ เติมน้ำปลาอีก
ต้องการความ
แล้วเดี๋ยวพอ
เขาเรียกว่าความจัดจ้านในรสชาติเนี่ย
แล้ววันนั้นที่เธอทำให้เรากินอ่ะ
จำไม่ได้ใส่อะไรบ้าง
มัน ฮะ
ใส่มั่วๆนะ
จำไม่ได้ นี่คือซอสโหระพา
ไทยอ่อน
อ๋อใส่พริกไทยอ่อนด้วย พริกไทยอ่อนเอามาบุบเหรอ
บุกนิดหน่อย
อ๋อโอเค
แล้วก็เวลาผัดก็ ใส่กระเทียมกับพริกไทยอ่อนอีก ที่ใส่เยอะนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ประดับ
ไม่ใช่มันซื้อมาแล้วมันซื้อมาเท่านี้ก็ใส่ไปหมด
เหลือก็เลยจะใส่ให้มันหมดไป
เหลือ ตามความรู้สึกนะรู้สึกนะมัน
มันไม่หวานอ่ะใส่น้ำตาลไปอีกซึ่งไม่ได้ชิมแชมอะไรเลยอ่ะใช้
ใช้
อะไรไม่รู้
สัญชาตญาณ
แล้วเดี๋ยวเวลาผัดแล้วก็ชิมอีกทีเนาะ
เสร็จแล้ว สิ่งที่ผัดก็จะเป็นเอากุ้งกับปลาหมึกเนี่ยมาผัดนะ
หมึกสดแต่กุ้งเนี่ยเอาไปทอดก่อน อ่ะจะผัดแล้วยังคะ
ก็
อ่ะเตรียมกระทะก่อนค่ะ
อันนี้เลี้ยงกระทะด้วยน้ำมันเดือดเดี๋ยวให้เดือดหน่อยเมื่อกี้มันทอดของมาไงมาเลยดำไงทอดกุ้งทอดอะไรหลายอย่าง เดี๋ยวน้ำมันคราวนี้ก็ทิ้งแล้วเนี่ย
เอ้ามาไม่ทัน ตอนนี้ทำการใส่อุ้ย
อุ้ย
กระเทียม <laughs> กับพริกไทยอ่อน แล้วก็ อะไรอีกซอส ว้ายซอสเมื่อกี้นะคะ กับปลาหมึกเหรอ
ใช่
อ๋อใส่ลงไปพร้อมปลาหมึกเลย ว้ายไฟลุกไฟลุก เดี๋ยวควันเข้า
ซอสเยอะไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีกุ้งอีกไง อ่ะอันนี้ใส่กุ้งทอดลงไปแล้วโอ้โหพอดีเลยเว้ย โอ้ยน่ากินมาก
ขอช้อนไปชิมหน่อยคุณแม่
ใช่เอาช้อนมาชิมมาช้อนมาชิม อ่ะ
แม่ชิมช้อนหน่อย
มันน้อยอย่างเงี้ย ก็เหมือนอร่อยนะแต่เหมือนติดหวานเลยอ่ะ ไม่แน่ใจ ร้อนร้อนร้อน เป็นไง
ไม่หวานโอเคแล้ว
โอเคแล้วเหรอ
อืม มาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วมันต้องดำๆแบบนี้แหละ จำได้ว่าไปกินที่ร้านนั้นอ๋อรู้แล้วร้านนั้นชื่อร้านบ้านเอกเขนก
เฮ้ยไม่ใช่ใช่เหรอ
ที่หัวหินเนี่ยแล้วเขาก็จะดำๆแบบนี้แหละ
อ่ะเสิร์ฟ
อ่ะเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ มาแล้วค่ะอันนี้คือทะเลผัดซอสโหระพา
อุ้ยเหมือนที่หัวหินเลย
ใช่เลียนแบบจากร้านนั้นนั่นแหละบ้านเอกเขนกใช่ไหม
ใช่
อืม
จะมีปลาหมึกกับ กุ้งทอด
กระเทียมไหมกระเทียมไหม
มีกระเทียมมีพริกไทยอ่อน ใช้วิจารณ์ตรงๆกลิ่นหอมมาก
กลิ่น กลิ่นหอมมาก ในกลิ่นโหระพา
ซูมตาด้วยแบบ
อืม
แววตา
เป็นยังไง
อืม พริกไทยสด
อ๋อกินโดนพริกไทยพริกไทยอ่อนพริกไทยอ่อนอร่อยไหม
อร่อย อร่อย อร่อยครบเข้มข้น
อร่อย
ขอกินปลาหมึกด้วยนะ
เข้มข้น ได้อันนี้นี่กินอะไรอ่ะ
รสชาติถึงเครื่อง
อร่อยอร่อย
รสชาติถึงเครื่อง
นี่
เอออร่อยมากเลย
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
จริงใจหรือเปล่าเนี่ยจริงใจ
จริงใจจริงใจ พยายามเบิ่งตาอยู่
ซูมตาซูม
จริงใจหรือเปล่า
จริงใจจริง อร่อยอร่อย
ทำครั้งแรกหรือเปล่าหรือทำมาก่อน
มันแบบกลิ่น
เคยทำแล้วเคยทำแล้ว
ก่อนเอออร่อยอ่ะ
แบบกลิ่นแรงอ่ะกลิ่นแบบหอมอร่อยอ่ะ
เออ
พี่อุบอกว่าเน้นเข้มข้นเข้มข้นก็อร่อยละ
อืมเข้มข้นมากเลย
แต่ที่รอแล้วเหรอ
อันนี้ยำมาม่า ใส่ไส้กรอกสำหรับน้องพิมพ์น้องพิมพ์สั่งมา โอ้โหใส่ไส้กรอกก็สวยงามเลย ก็จะเป็นแบบไม่เผ็ดนะคะอันนี้ของน้องพิมพ์และแม่เหรอแต่เดี๋ยวของเพื่อนจะเผ็ดเหรอ
อืม
อ๋อโอเคยำมาม่าจะมีใส่กระเทียมดองด้วยนะ
แมน
โอ้เห็น
ชิมเลยค่ะ ยำมะกรูดมาแล้วขยับขยับขยับ
แย่
อุ้ยยำมะกรูดน่ากินมาก
อืม
ยำผักกูดน่ากินมากเป็นไงนะเอ๋รสชาติวิจารณ์ได้นะด้วยความจริงใจถ้าไม่อร่อยก็บอกมันไปเลยไม่ต้องกลัวเสียใจ
อร่อยครับ อร่อยอ่ะ จริงใจกัน อร่อย แต่ตอนนี้
<laughs> พี่อู
เริ่มอิ่มไง
เอายำปลากดลืมใส่ถั่ว
อ้าวเป็นกรรม ใส่ทีหลัง ยำผักกูดนี่คือใส่กุ้งแห้งด้วยป่ะอ๋อใส่ลืมใส่ถั่วกับกุ้งแห้งอ่ะ
เอ๋ยำไข่
เติมค่ะ
คลุกเอาเองแล้วกันนะ
ดาว ไข่ดาวยังอยู่ไหม
อย่าลืมยำไข่ดาวนะ
ยำไข่ดาวที่แก request ยังไม่มา
ยังไม่มานะ
ยังไม่มามันจะร้องไห้
ยังไม่จบยังไม่จบ
อ้าย ยำผักกูด อย่างสุดท้าย ยำไข่ดาวทีแรกนึกว่ามีคอหมูย่างด้วยอุตส่าห์เตรียมใจพี่อุบอกว่าไม่ได้ทำเพราะมันเยอะแล้วดีแล้วเพราะว่ากินไม่ไหวแล้ว
ใช่
จะร้องไห้
หรือไหว
ไม่ไหว รู้สึกดีใจ
สู้ตาย
เหงื่อแตกเลยนี่เปิดแอร์นะเหงื่อแตก
สู้ตาย
อันนี้จะเป็นยำไข่ดาวไม่กินเลยกินเลยแล้วชิมบอกด้วย
ยำอะไรอร่อยสุดที่ทำมา
เดี๋ยวยังกินไม่ทัน
ยังไม่ครบ
ตอนนี้กินมาม่ากับผักกูด
ยังไม่ได้กินมะกรูดเลยเดี๋ยวจะบอกให้ว่าไหนอร่อยสุด
คือน้ำยำก็เหมือนแต่ว่ายำคนละทีใช่ไหม
ไม่
อืมคนละยำ
คนละยำ
จริงเหรอน้ำไม่เหมือนกันเหรอ
หญิงต้องบอกด้วยทุกคนต้องบอกว่าชอบยำไหนที่สุด
ยำอะไรใช่ไหม
มา
อ่ะ พี่อู๋นั่งนี่ พี่อู๋ไม่มีช้อนเอาช้อนเข้ามาก็ได้อ่ะยำอะไรอร่อยสุดตีชิมครบยัง
เราครบแล้ว
เพราะว่ายังมาม่านะ
เอ้ยอย่าเพิ่งพูดดิ
ยำมาม่าอร่อยสุดเหรอ
อ้าว
อ้าวไม่เป็นไรเธอก็อย่าไปเลียนแบบเขาสิ
เอาอะไร อ่ะ เอาอ๋อ เอาเราครบแล้วเราบอกให้ว่า
มันไม่มีผิดมีถูก
ยำมาม่า
ยำมาม่าเหรอ
ว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะมาจานแรกอ่ะ
มันนัวมันนัว
รสชาตินัวสุดใช่จริง
ยำผักกูดมันเหมือนน้ำผักมันออกมาเนาะใช่ป่ะหรืออะไร
มันมี เราว่ามีน้ำไอ้
น้ำผักกูด
น้ำกระเทียมอ่ะค่อนข้างเยอะด้วย
เยอะไป
แล้วก็มีเปรี้ยวโดดนิดนึงครับตอนนี้
อ๋อ อ๋อโอเค
เออแต่เราชอบยำผักกูดนะ
อ่ะหญิง
เออแต่ผักอ่ะโอเคนะแต่หมายถึงว่าถ้า
ชอบยำผักกูด
ชอบยำผักกูดแต่ว่าชอบกินเส้นมาม่าไงแต่ว่ารสชาติยำผักกูดนะอร่อย
กลมกล่อมอันเนี้ย อันนี้ตัดทิ้งนะตรงนี้
เมนูไหนอร่อยสุดที่กินมา
มีเพสโต้ซอสมีไส้กรอกแล้วก็กุ้งเต้าหู้จานแรก
เราหมดไปแล้ว
อ้าวแล้วไม่เพสโต้ไปหลบอ่ะ
ไหนอะ
มันเต็มไง
อ๋อมันไม่มีที่นึกว่าหมดแล้วเอามานี่เร็วพี่อู๋กิน
ไหนกุ้งเต้าหู้อยู่ไหน
พี่อู๋ กุ้งเต้าหู้หมดแล้วขอโทษนะไม่เหลือ
เออ
พี่อูบอกให้กิน
เลย
เหลือซอส
กินไง
เราชอบอะไรดีอ่ะเราก็ชอบยำมาม่ากับ ไอ้กุ้งเต้าหู้อ่ะ
อืม
เหมือนกันเราชอบไอ้กุ้งเต้าหู้อ่ะมันเหมือนว้าวมากเลยตอนแรกคิดว่าจะเหมือนธรรมดาพอกินแล้วอร่อย
ไม่จะบอกว่าอะไรแบบมันมาจานแรกด้วยใช่ไหมแล้วก็ยังกระเพาะยังมีที่ว่างยังมีความหิวอร่อยแต่ตอนนี้คืออิ่มมาก
แต่เราว่าว้าวสองอันเนี่ยคืออันเนี้ยอันนี้ก็ว้าวใช่อันนี้คือแบบ
บล็อกสองอันอันนี้ ก็อร่อย
น้อร่อย
กินไปแล้วแบบว้าวอ่ะอืม
ซอสโหระพา
อันนี้มันคือยำมันก็อร่อยแบบหลายอาจจะตามหลังๆแล้วด้วย
อร่อยแบบทั่วไป
อันนี้ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมอันนี้กับไอ้กุ้ง
ใช่
อันนี้
เต้าหู้อ่ะ
กุ้งนี่แบบอารมณ์แบบดูถูกนิดๆด้วย เหมือน
ตอนแรกมาหน้าตาธรรมดาปรากฏว่าอร่อย
มันเหมือนเป็นธรรมดาเหมือนแบบว่ากุ้งทอดใส่ซอสอะไรอย่างเงี้ยพอกินเข้าไปเฮ้ยอร่อยว่ะ
อ่ะโอเคปิดคลิปหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
ลากันไปก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าเมื่อแกกลับมาจากเมืองนอกอีก โอเคอ่ะบ๊ายบายไปกับยำต่างๆ
อืม